เกษตรทฤษฎีใหม่พออยู่พอกินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงจากการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิดรทรงทราบถึงปัญหาและความเดือดร้อนของเหล่าผู้สุงนิกรชาวเกษตรกร,กรที่มีอยู่มากมายจึงได้พระราชทานแนวคิดทฤษฎีใหม่เพื่อนำไปสู่ความสามารถในการพึ่งตนเองได้การเกษตร ทฤษฎีใหม่จึงได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช2532นวัดมุงคลชัยพัฒนาจังหวัดสระบุรีและนำมาขยายถ่ายทอดให้เกษตรกรนำไปเป็นแบบอย่างรวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ห้วยรายด้วยเกษตรทฤษฎีใหม่คือการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับการทำเกษตรแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเป็นระบบการทำการเกษตรที่มีกิจกรรมผสมผสาน การปลูกอย่างเดียวปลูกพืชผักผลไม้เลี้ยงสัตว์เพื่อให้มีรายได้ตลอดปีความสำคัญของทฤษฎีใหม่มีถึง3ขั้นตอนได้แก่ทฤษฎีใหม่ขั้นต้นเป็นขั้นของการพึ่งพาตนเองใช้น้ำกับที่ดินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อให้เกษตรกรมีอาหารอย่างพอเพียงสำหรับบริโภคภายใ,ในครอบครัวโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นส่ตน 30-30-30-10ได้แก่ 1. ก่อนอื่นต้องแก้ปัญหาการขาดแคลนคน้ำขุดสระกักเก็บน้ำ3า30เซเพื่อให้มีน้ำใช้สม่ำเสมอตลอดปีในการเพาะปลูกเลี้ยงปลาไว้กินไว้ขายมีรายได้ 2. ปลูกข้าว30%เอร์เซ็นตเก็บไว้กินตลอดปีไม่ต้องซื้อลดรายจ่ายที่เหลือก็เอาไปขายมีรายได้เพิ่มอีกทาง 3. อีก30%ปลูกไม้ผลยืนต้นพืชผักพืชสมุนไพรพืชสวนครัวผสมผสานกันมีผลผลิตไว้กินไว้ใช้และขายได้ตลอดปี 4. เป็นที่อยู่อาศัย10%และทำคอกสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่รวมถึงการทำเรือนเพาะชำทำยุ้งฉางเก็บผลผลิตการเกษตรไว้รอขายนี่ก็เป็นไรายได้ หลังจากทำจนได้ผลผลิตดีและพึ่งตนเองได้แล้วก็พัฒนาสู่ขั้นตอนทฤษฎีใหม่ขั้นที่สองเป็นขั้นของการพึ่งพิงอิงกันคือการรวมกลุ่มกันในชุมชนจัดตั้งสหกรณ์เกษตรกรร่วมมือกันในด้านการเพาะปลูกการจัดการแหล่งน้ำนอกจากนั้นยังมีสวัสดิการสำหรับชุมชนเช่นกองทุนเงินกู้ยืมบริการด้านสาธารณาสุขและอนามัย กองทุนเพื่อการศึกษาเป็นต้นจึงเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรทฤษฎีใหม่ขั้นที่3เป็นขั้นของความก้าวหน้าสู่ธุรกิจชุมชนเป็นการติดต่อกับแหล่งเงินทุนเช่นธนาคารบริษัทเอกชนรวมทั้งองค์กรและมูลนิธิต่างๆทำให้มีเงินทุนในการสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิตการเกษตร ประโยชน์ของการทำเกษตรในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่คือการเลี้ยงตนเองได้พออยู่พอกินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและช่วยให้เกิดการพัฒนาทางการเกษตรอย่างยั่งยืนนับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจพวงชนชาวไทยตราบนิรันด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่5กอรอมนอร